โอเคครับเข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับวันนี้กลับมาในเกมหนูนำโชค นะครับต้องบอกว่าขอหน่อยนะครับเพราะว่า ไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับวันนี้ขอรอบจัดๆสักหนึ่งรอบก็แล้วกัน นะครับดูกันว่าวันนี้นะครับจะเป็นยังไงนะครับเพื่อนๆต้องบอกว่าให้กำลังใจผมหน่อยนะครับวันนี้ผมเลือกช่วงเวลามาให้กับเพื่อนๆที่สำหรับ วัยที่แบบ วัยแบบกำลังห้าวนะครับเพื่อนๆเล่นกันในตั้งแต่บ่ายโมงกันเลยนะครับช่วงเวลาที่ผมเลือกตอนนี้นะครับบ่าย 2:38 นาทีนะครับลองดูครับเพื่อนๆวันนี้เข้ามา100นะครับขอกดเบ็ดละ10ไปก่อน นะครับดูซิว่าวันนี้นะครับจะมีปฏิกิริยาอะไรเกิดขึ้นมั่งนะครับจะดีดสวยหรือเปล่านะครับกดไปเรื่อยๆนะครับกดไปเรื่อยๆนะครับดูซิว่าวันนี้นะครับจะดีดแบบปังหรือไม่นะครับคลิปนี้มีคำตอบนะครับออโต้ไปเลย แต่อย่างที่บอกขอให้อยู่ในเว็บลิขสิทธิ์แท้ครับหนูโดดอีกแล้วครับ หนูโดดอีกแล้วครับ มาสุดจัด สุดจ้าดประหลัดบอกนะครับจัดไปครับเพื่อนๆ ดูสิ มีอะไรดีๆมีอะไรดีๆเพื่อนๆหนูอะไรวะเนี่ยมาสองเครก่อนเลย โอ้โหเต็มแผงครับเพื่อนๆไม่ผิดหวัง คราวนี้เพิ่มไปเลยดีกว่าติดอีก อะไรวะเนี่ย ติดดีจริงติดดีจริงติดดีจริงแตกอีกไหมแตกอีกดิแตกอีกแตกอีกดิเพื่อนๆหวานเจี๊ยบของจริง ของจริงครับเท่าไหร่ครับมาอีกหนึ่งเครโอ้โห แม่งเอ้ยสุดจัดนะครับตอนนี้ดีดขึ้นมา3แล้ว คราวนี้เพิ่มเลย อ่ะ bet ละ100ดีดขึ้นมา 3,000 ขึ้น bet ละ100ไปดิ ขึ้น bet ละ100ไปดิ นะครับขึ้นให้เด็กมาดูหน่อยดิ นะครับดูหน่อยของจริงเขากดกันยังไงนะครับของจริงเขากดกันอย่างนี้ครับเพื่อนๆไม่แน่จริงนะไม่กล้ากด ไม่แน่จริงนะไม่กล้ากดนะ โอ้โหขึ้น bet ละ100แม่งเงียบเลยฮะ ขึ้น bet ละ100มาดิ120ตกใจมาเลย bet 500แม่งเลยห้าว โดดแล้วครับโดด โดดครับโอ้โห300เองเหรอวะ แม่งบางเกินนะครับจาก3เครตอนนี้มี 1,200 นะครับกด bet 500อีกทีนึงโดดอีก โดดไปดิหวานเจี๊ยบล็อกไปแล้วครับล็อกไปแล้วครับได้เลิกหรือเปล่าดอกนี้ได้เลิกหรือเปล่าได้เลิกหรือเปล่าได้เลิกหรือเปล่า โอ้โหขอแน่นๆหนูมาหนูมาหนูมาเท่าไหร่ เท่าไหร่ครับเท่าไหร่ครับอย่างนี้เท่าไหร่ครับ ดูให้หน่อยครับเพื่อนๆดูให้หน่อยครับมองให้ใช่มองให้ฉายให้หน่อยครับเพื่อนๆเท่าไหร่ เท่าไหร่ทีเด็ดเลยผมบอกเลยทีเด็ดเลยอย่างงี้ ทีเด็ดเลยอย่างงี้ ทีเด็ดเลยอย่างงี้ 50,000ครับเพื่อนๆดอกนี้ เลิกดีรออะไร นะครับกดอีกทีหนึ่ง bet ละ50เลิกครับถ้าอย่างนี้ครับเพื่อนๆเลิกครับเห็นไหมช่วงเวลาที่ผมเลือกนะครับในยูทลิขสิทธิ์แท้อย่างนี้นะครับสำหรับใครดูไม่เป็นรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับอยู่ทางด้านล่าง ว้าวนะครับ ว้าวนะครับ โหลด ไม่ติดเลยครับเป็น50ครับประมาณนี้แล้วกันนะครับเพื่อนๆนะครับเอาเข้ามาบางๆครับตอนนี้มีอยู่50เครนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ทางด้านล่างใครอยากให้ผมหมุนให้นะครับทิ้งรายละเอียดทักกันเข้ามาเลยนะครับขออย่างเดียวให้เป็นยูลิขสิทธิ์แท้เท่านั้นพอปั่นให้ฟรีไม่คิดอะไรนะครับยังไงก็รายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ทางด้านล่างนะครับโปรดติดตามกันต่อไปจะหาช่วงเวลาดีๆเด็ดๆมาฝากกันอีกแน่นอนนะครับถือว่าเกมเก่าๆอย่างนี้ยังแจกอยู่นะจ๊ะ โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับไปละไอ้เบน